คุณผู้ชมครับที่ศาลจังหวัดจันทบุรีพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรทุ่งเบญจาครับคุมตัวนายเอกชาติหรือว่าเอ็มมีพร้อมอายุ 32 ปีผู้ต้องหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายไปยื่นคำร้องฝากขังครั้งแรกเป็นเวลา 12 วันโดยคำร้องนะครับระบุพฤติกรรมสรุปว่าก่อนเกิดเหตุในคดีนี้นางสาวสุปราณีแม่ของนายเอกชาติจัดเลี้ยงงานวันเกิดและเปิดตัวร้านขายปุ๋ยและเคมีการเกษตรชื่อร้านออมสินการเกษตรซึ่งในงานเลี้ยงวันเวลาดังกล่าวช่วงค่ำมีคนมาร่วมงานเป็นจำนวนมากและก็มีนายธนาคารคันทีหรือว่าแบงค์เลสเตอร์มาร่วมงานเลี้ยงในวันเวลาดังกล่าวด้วยต่อมา 25 ธันวาคมเวลาประมาณ 23 นาฬิกานายธนาคารซึ่งเป็นคนพิการทางสมองตั้งแต่เกิดและอยู่ในอาการมึนเมาสุราเดินทางมาพบกับนายเอกชาติจึงท้าทายและยุยงให้นายธนาคารดื่มสุราชนิดแบน 350 มิลลิลิตรต่อแบนถ้าหากนายธนาคารดื่มหมดแบนจะให้เงินนายธนาคารแบนละ 10,000 บาทนายธนาคารตกลงจึงดื่มสุราไปจำนวน2แบนอย่างต่อเนื่องและรวดเร็วในเวลาประมาณ 10-20 นาทีต่อมานายธนาคารมีอาการแอลกอฮอล์เป็นพิษหมดสติและเสียชีวิตในเวลาต่อมาจากการสอบสวนและรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆในคดีนี้มีพยานหลักฐานเพียงพออันเชื่อได้ว่านายธนาคารเสียชีวิตเนื่องจากหัวใจวายเฉียบพลันจากการยุยงส่งเสริมให้นายธนาคารซึ่งอยู่ในอาการเมาสุราก่อนแล้วและเป็นคนพิการทางสมองดื่มสุราในปริมาณมากจนเกิดอาการมึนเมาและเสียชีวิตการกระทำของท่านเป็นความผิดฐานกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเหตุเกิดที่ร้านออมสินการเกษตรตำบลสองพี่น้องอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีการกระทำของผู้ต้องหาเป็นความผิดฐานกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 49 วรรค 4 มาตรา 249 อัตราโทษจำคุกไม่เกิน 10 ปีและปรับไม่เกิน 20,000 บาทชั้นสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาโดยมีเหตุอันเชื่อว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีเนื่องจากคดีมีอัตราโทษสูงเชื่อว่าผู้ต้องหาจะหนีพนักงานสอบสวนได้ทำการสอบสวนแล้วแต่การสอบสวนยังไม่เสร็จสิ้นเนื่องจากต้องสอบสวนพยานอีก10 ปากรอผลการตรวจลายพิมพ์นิ้วมือผู้ต้องหาและประวัติต้องโทษของผู้ต้องหาจึงขออนุญาตฝากขังผู้ต้องหาระหว่างสอบสวนมีกำหนด 12 วันในกรณีผู้ต้องหาขอให้ปล่อยตัวชั่วคราวผู้ร้องขอคัดค้านเนื่องจากคดีมีอัตราโทษสูงเชื่อว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีโดยศาลพิจารณาคำร้องฝากขังแล้วมีคำสั่งอนุญาตรับฝากขังนายเอกชาติยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์เพื่อขอปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างฝากขังศาลพิจารณาคำร้องพร้อมหลักทรัพย์แล้วเห็นว่าคดีมีอัตราโทษสูงพฤติการร้ายแรงประกอบกับพนักงานสอบสวนคัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราวในชั้นนี้จึงไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวยกคำร้อง